หมอคะลองงวดวันที่ 16 เดือน 9 ปี 68 นะครับผม ไม่มีวาสนาขอพร ไม่มีโชคอย่าเสี่ยงดวง แต่ถ้าใจคุณรักก็สู้กันต่อไป ผมก็เป็นกำลังใจให้ ราศีเมษเลขสลิปเลขบัญชีที่โอนให้คนในครอบครัวหรือว่าคนรักพฤษภเลขลอกเพื่อน พิถุนกรกฎกุมเลขสลิปทำบุญกับเด็ก เลขแบงค์ที่ให้เด็กเป็นค่าขนม ถ้าไม่มีให้โอนทำบุญบ้านเด็กกำพร้านะครับ ประมาณ 11 บาทหรือ 49 บาทนะครับ สิงห์มีน เลขจากอุบัติเหตุ หรือเลขสลิปจากการทำบุญกับทหารชายแดน ถ้าไม่มีให้โอนทำบุญสัก 11 บาทหรือ 49 บาทนะครับผม มังกรกันเลขรถเลขห้องทำงานของคนที่เราเจอที่ทำงานทุกวันเลย แต่เราเห็นทีไรเราก็เบื่อหน้าทุกครั้งเลยนะครับผม ตุลธนู เลขสมุดบัญชีเล่มที่ได้รับเงินจากการทำงาน เน้นเล่มที่ได้เงินมากที่สุดนะ พิจิกเลขบัญชีเล่มที่ได้รับเงินจากการทำงาน แต่เน้นว่าเป็นเล่มที่ได้เงินน้อยที่สุดนะครับ หรือจะเป็นเลขสมุดบัญชีที่มีเงินอยู่น้อยที่สุดก็ได้ครับผม ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าเราไม่มีช่องชวนเข้าบ้านเข้ากลุ่มเข้าห้องใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดาววิปริตคือดาวพฤหัสและดาวเสาร์นะครับ ราศีที่มีโอกาสมีโชคมากที่สุดนะครับ อันดับ 1 ตุลอันดับ 2 พิจิก และอันดับ 3 ธนูนะครับ อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม